เนื่องจากว่าวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด กันยายนนี้นะครับ ตอน สิบสามนาฬิกายี่สิบนาที บ่ายโมงยี่สิบ ก็จะเป็นวันที่ครบรอบการวิบัติของอาคารสตงครบรอบ หก เดือนเต็มพอดีนะครับ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด ตอนบ่ายโมงยี่สิบ ผมอยากจะประมวลข้อมูลทุกอย่าง แล้วก็พูด ผมจะไลฟ์คนเดียวเลย เดี่ยวๆเลย ก็น่าจะสักชั่วโมง สองชั่วโมงอะไรแบบเนี้ย ผมจะจัดเรียบเรียงข้อมูลต่างๆ และมีข้อมูลหลายอย่างที่ผมยังไม่เคยเปิด footage หรือว่ายังไม่เคยพูดถึงในบางแง่มุมเกี่ยวกับเรื่องนั้นๆเลยนะครับ ก็จะเอามาพูดให้ฟัง คดีนี้เป็นคดีที่วงการก่อสร้างให้ความสนใจและใส่ใจกันมาอย่างต่อเนื่องโดยตลอดนะครับ แต่เราก็ยังไม่เห็นผลรายงานอย่างละเอียด เพื่อจะนำไปป้องกันเหตุที่มันอาจจะเกิดในอนาคตอันใกล้ก็ได้ ใครจะไปรู้ เดี๋ยวเรามาคุยกันเต็มๆเลยในวันนั้น ยี่สิบแปด กันยาตอนบ่ายโมงยี่สิบ พบกันนะครับทุกคน โดยเฉพาะคนที่ติดตามเรื่องนี้มาตั้งแต่แรก มีความสุขงานก่อสร้างครับ